ค่ะ สวัสดีนะคะ FC วันนี้เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์วันที่ 27 นะคะ FC ป้าแมวก็ชอบใส่วันที่ผิดเรื่อยเลยเนาะป้าแมวก็ขอโทษ FC นะคะ วันนี้ป้าแมวจะพามาทำ EM นะคะ ขยาย EM นะคะ FC นี่ป้าแมวซื้อมา 1 แกลลอนนะคะ 1 แกลลอนแกลลอนเนี้ย65 บาท อันนี้ก็ถ้าใช้ เราใช้ใส่น้ำเหม็นน้ำเน่าแล้วก็ไปใช้หมัก ใบไม้อะไรนะคะเป็นเชื้อหัวเชื้อ EM นะคะ วันนี้ป้าแมวก็เลยจะพามาทำขยายหัวเชื้อ EM เอาไว้ใช้ เพื่อเราไม่ต้องไปซื้อเขาอีกนะคะ FC นี่นะคะ ซื้อเขามา1 ลิตรเราก็เอามาขยายนะคะ นี่นะนี่นะคะ นี่ป้าแมวทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ อันนี้สัดส่วนก็คือมีน้ำ1 ลิตร หรือถ้า FC มี ถัง5 ลิตรก็ใส่ได้นะคะ น้ำ5 ลิตรก็ใส่ได้เนาะก็ใส่ตามอัตราส่วนเพิ่มหัวเชื้อ EM เพิ่มน้ำตาลทรายแดงไปนะคะ แต่ถ้ามีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลนะคะป้าแมวไม่มีนะคะป้าแมวก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อ EM 3 ช้อน 3 ช้อนนะคะ3 ช้อนป้าแมวตวงไว้แล้วเนาะก็ใส่หัวเชื้อลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ FC นี่นะคะ ใส่ไปในนี้ก่อนเนาะ นะคะ ใส่ลงไปเลย แบบนี้นะคะนี่นะคะ ใส่น้ำลงไปก่อน เพื่อให้เขา เข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันพอเข้ากันแล้ว เราก็มาเทใส่กับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เสียดายเท ให้หมดเลย เทรวม เราก็จะเอามาคนกับน้ำตาลนะคะ คนกับน้ำตาล เพื่อให้เป็น ให้มันเป็นเนื้อเป็นน้ำเดียวกันเลยนะคะ FC นี่นะคะ คนให้เขาเข้ากันเลยนะคะ นี่คือ การขยายหัวเชื้อ EM นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเขาบ่อยใช้ได้เป็นปี2 ปีนะคะ ไม่ได้เสียอะไรนะคะ ใช้ราดรถ ทางดินรดต้นไม้ต้นอะไรได้หมดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เอาน้ำเน่าบางทีก็ไปขยาย เราเลี้ยงสัตว์ไว้ตรงไหนมันเหม็นเน่าแล้วก็เอา EM ที่เราทำนี่แหละค่ะ เอาไปใส่นะคะ FC นี่นะ ของเราทำไว้ก็ทิ้งไว้สัก2 เดือนนะคะ หมักไว้ก่อนนะ2 เดือนหรือเดือนหนึ่งก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ แต่ป้าแมวทำไว้ อยู่ที่2 เดือนนะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งเนี่ยขยายได้เยอะนะคะ แล้วเราก็มาขยาย ลูกของลูกของเขาต่อไปอีกนะคะ พออันนี้เขาเป็นแล้วเนาะเราก็เอาไปขยายต่อไปอีกนะคะ เราก็จะได้ EM ไว้ใช้ เยอะๆแล้วไว้ใช้นานๆ เราก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทำมาให้เราเป็นหัวเชื้ออย่างดีแล้วนะคะ อันนี้นะเราก็เอาของเขาเนี่ยค่ะ มาขยายไว้ใช้ต่อของเรานะคะ นี่นะคะ FC คนให้เข้ากันแบบป้าแมวแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ถ้าน้ำ5 ลิตร FC ก็เพิ่มปริมาณลงไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มน้ำตาลไป5 ช้อนนะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายแดงไป5 ช้อน EM 5 ช้อนแกงเท่ากันนะคะ ปริมาณเท่ากันนะ นี่ป้าแมวไม่ได้เตรียมกลวยมาเลยนะคะกรอกแบบนี้เลยนะ FC นะคะกรอกลงแบบนี้เลยนะคะ ขาวๆเนี่ยเป็นหัวเชื้อเขานะคะขาวๆเนี่ยเนาะเป็นหัวเชื้อเขาอย่างดีๆอย่างนั้นเลย นะคะ เทลงไปเลยนะคะ มันยังไม่ละลายเท่าไหร่ก็เราก็คนๆให้มันละลาย หรือเราจะไป ค่อยๆกลิ้งขวดก็ได้นะคะเนาะทำแบบนี้เลยจ้ะ ในการขยายหัวเชื้อ EM ไว้ใช้นะคะ ใช้ไว้ใบหมักใบก้ามปูใบไผ่ใบไม้อะไรก็ได้ทุกชนิดนะคะ ไว้หมักได้นะคะ นี่นะทำแบบนี้จ้ะ นะคะ FC ทำแบบนี้เลยนะคะ นะ ถ้าน้ำตาลทรายเขายัง ไม่หมดเราก็เทลงมาอีกได้นะคะ นี่นะ บางทีเราก็คนคิดว่าหมดแล้วมันก็ยังไม่เข้ากันเนาะก็ ทำอีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะ นี่นะคะทำแบบนี้เนาะ ทำแบบนี้นะจ๊ะนี่ทำแบบนี้นะคะ นี่เป็นการขยายหัวเชื้อ EM นะคะ FC ไม่มีอะไรทำผิดหรอกค่ะไม่มีอะไรทำผิดทำถูกเราต้องทดลองทำนะคะ FC ทดลองทำของเราเองเนาะ นี่นะคะเราก็ดูใน YouTube เขาก็เป็นครูบาอาจารย์ให้เราอยู่แล้วนะคะ ทุก YouTube นะคะเป็นครูบาอาจารย์หมดเลยนะอันไหนดีๆเราก็เอามาบอกกันนะคะแนะนำกันเนาะนี่นะคะได้แล้วนะคะ เป็นหัวเชื้อ EM นะคะเราก็ทำต่อไปแล้วก็ไปวางในที่ร่มนะคะ FC วางไว้ในที่ร่มเลยค่ะเอาไว้ใช้นะคะ นี่นะ คะเราก็มากิ้งแบบนี้ค่ะกิ้งเขาแบบนี้นะคะกิ้งเอานะคะ หรือเราจะเป็น นอนไว้ก็ได้แต่ป้าแมวก็ตั้งไว้นะคะนี่นะคะเราก็กิ้งไว้นี่นะคะ กิ้งเขาเอาไม่เป็นไรนะคะ ปิดให้แน่นนะคะไม่เป็นไรนะ หมุนให้แน่นเลยนะคะนี่เราก็จะได้หัวเชื้อ EM ไว้ใช้แล้วนะคะพอนี้2 เดือนเสร็จแล้ว FC ก็เอาไปขยายต่อนะคะไปขยายต่อก็ใส่เท่ากันเลยค่ะ3 ฝา น้ำ EM 3 ฝา น้ำตาลทราย3 ฝาเท่ากันน้ำ1 ลิตรเท่ากันนะคะ FC แบบนี้เราขยายไปเรื่อยๆเรารู้ของเราจะหมดแล้วเราก็ต้องขยายเก็บไว้นะคะเพราะเราก็ไม่ต้องไปซื้อหัวเชื้อเข้ามาอีกแล้วนะคะเพราะว่าเราทำได้แล้วนะคะ FC ทำแบบนี้นะคะไว้ลดผักทำได้ทุกชนิดนะคะหัวเชื้อ EM นะคะเนี่ยนะเรามีของเราแล้วนะคะ นี่ป้าแมวก็มีสิ่งดีๆมาบอก FC ทุกท่านนะคะวันนี้นะ ค่ะ FC ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ป้าแมวช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีให้ป้าแมวเป็นกำลังใจให้ป้าแมวนะคะ FC ค่ะ แล้วก็กดถูกใจให้ป้าแมวด้วยนะคะยกหัวแม่โป้มือยกขึ้นแบบนี้นะคะ FC ห้ามยกลงนะคะให้ยกขึ้นนะคะ <laughs> คุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้าอ้าวยกขึ้นค่ะป้าแมวกดยกให้แล้วป้าแมวขอบคุณมากนะคะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปันซึ่งไม่มากนะคะ FC เดี๋ยวไปดูบอนสีของป้าแมวนะคะ นี่นะคะเบอร์โทรป้าแมวก่อนจ้ะ ค่ะ เบอร์โทร add ไลน์ของป้าแมวนะคะ Facebook ป้าแมวชื่อทำดีต่อไปนะคะ เข้ามาเป็นเพื่อนทักทายป้าแมวได้นะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวขายในราคาส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี5ต้นส่งฟรี นะคะ5ต้นส่งฟรีเลยนะ ทั้งโอนและปลายทางนะคะ5ต้นส่งฟรี ถ้าซื้อไม่ถึง5ต้นก็ขอค่าส่ง50 บาทนะจ๊ะค่ะต้นนี้เป็นราศีพฤษภนะคะ FC เนี่ยนะคะบอนกาบราศีพฤษภนี่นะคะเขาจะสวยนะคะเขาจะใหญ่ไปกว่านี้อีกนะคะ FC นี่นะคะราศีพฤษภป้าแมวใส่อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ ตอนนี้นะ ใส่ในกระถาง12ก็ได้นะคะ นี่ก็ป้าแมวก็อยากให้เขาแบบโตตามวัยไปกระถางไปเรื่อยๆเราค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมป้าแมวได้นะคะบอนกาบเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเขาก็จะแข็งแรงเราก็เลี้ยงให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นี่เขาโตใหญ่มากแล้วนะคะ ใบเขาจะใหญ่เขาจะสวยมากนะคะ แล้วก็กาบเขาก็จะผึ่งออกมานะคะ กาบเขาจะผึ่งออกมาเส้น สีเขาก็จะกัดมาทุกสายพันธุ์นะคะ บอนกาบนะ แล้วแต่ว่า ถ้าเล็กแบบนี้ FC ก็เอาไปใส่ตู้อบไว้อีกนะคะ ใส่ตู้อบหรือใส่ตะกร้า มัดไว้อบไว้ก็ได้นะคะเขาก็จะใหญ่มาเป็นแบบนี้นะคะ FC เขาจะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ บอนกาบเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ กาบเขาจะไม่ทิ้งเลยนะคะเขาจะสวย ทุกสายพันธุ์นะคะ บอนกาบนะป้าแมวบอกนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงนอกตู้ได้ไม่ได้นะคะ เราก็เอาไว้ในแดดลำไรนะคะ เนี่ยนะเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะมีเกสรมาให้เรา เกสรออกมาปุ๊บเราก็เอาเกสร ของบอนกาบนะไปผสมกับต้นนู้นต้นนี้บางต้นออกมาก็เป็นบอนกาบบางต้นก็ออกมาเป็นบอนใบกลมออกมาเป็นลูกไม้สวยๆนะคะ FC เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ที่ฝีมือคนไทยเราที่เขามาถามว่าลูกไม้ลูกไม้บางท่านก็ถามว่าป้าแมวลูกไม้อะไรบ้างป้าแมวก็ เท่าที่ถามมาก็เท่าที่จำได้เขาก็บอกมาบ้างแต่บางคนเขาก็บอกเราไม่หมดถูกไหมคะ FC บางท่านที่เขาผสมมาเขาก็บอกเราไม่หมดเพราะว่าเขาก็ต้องการเก็บ สายพันธุ์เขาไว้บ้างนะคะนี่คือเป็นเคล็ดลับของแต่ละท่านแต่ละอาจารย์เนาะนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณ น้ำใจอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ สอนวิธีทุกอย่างเนาะป้าแมวก็เข้าไปเรียนรู้ใน YouTube นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นราศีพฤษภนะคะ FC สามารถเอาไปเปลี่ยนกระถาง6 นิ้วได้เลยนะคะ นี่นะคะ เอาอบไว้ก่อนหรือไม่อบก็ได้นะคะ FC นี่นะคะเลี้ยงนอกตู้แต่ว่าให้อยู่ในแดดรำไรนะคะเขาจะสวยมากนะคะป้าแมวขายให้กระถางละ100 บาทนะคะ FC กระถางละ100 บาทจ้ะ ค่ะมาต้นนี้ บอนกาบ อันนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ สวยมากนะคะ บอนกาบ ต้นนี้ป้าแมวขายให้100 บาทนะคะต้นนี้นะ100 บาทนะคะ ค่ะแล้วต่อมาบอนกาบต้นนี้มีใบลายจุดนะคะ ใบเหมือนบอนลายไทยนะคะ บอนกาบเหมือนกันนะคะ อันนี้ป้าแมวขายให้70 บาทจ้ะมี2กระถางนะคะ บอนกาบอันนี้นะคะ มี2กระถาง70 บาทจ้ะ แล้วก็ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดต้นนี้ด่างแบบนี้นะคะป้าแมวขายให้70 บาทนะคะด่างๆแบบนี้มี3ใบนะจ๊ะมี3ใบจ้ะ ต่อมาเป็นพญากำพุทธค่ะพญากำพุทธเนี่ยเขาเป็นบอนที่ป้ายด่างเขียว ด่างเขาจะออกมาป้ายเขียวนะคะด่างเขียวเนาะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะซึ่งว่าเขาให้ลูกมาแล้ว1ต้นนะนี่นะคะพญากำพุทธจ้ะ ป้าแมวให้ไป100 บาทนะคะพญากำพุทธนะคะ ต่อมาเป็นม่วงจรัสสกุลนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะมี2ต้นนะมี2ต้นนะคะป้าแมวขายให้ เอาไป150 บาทนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วจ้ะความสูงก็ ไม้บรรทัดกว่านะคะฟุตกว่าเนาะไม้บรรทัดนะคะนี่ความยาวของหลอดเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะอันนี้ต่อมาเป็นณเมืองนนท์นะคะ FC ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์เนี่ยเอาไปลุ้นด่างลุ้นป้ายนะคะป้าแมวขายให้100 บาทนะคะณเมืองนนท์นะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะณเมืองนนท์นะคะ เนี่ยค่ะณเมืองนนท์นะคะ อันนี้เป็น ลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะคะสวยมากนะคะหน้านี้นะมีในกระถางเนี่ยมี2ต้นนะคะในกระถางนี้มี2ต้น ป้าแมวขายให้100 บาทนะจ๊ะ100 บาทนะคะ ค่ะเรามาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นณเมืองนนท์ที่ด่างสวยเลยนะคะ FC ด่างสวยมากนะคะนี่นะด่างสวยมากนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ นี่นะคะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์กระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่ เอาไป500 บาทนะคะกระถางนี้นะณเมืองนนท์นะคะสวยสวยเลยนะคะ FC ด่างสวยด่างทุกใบนะคะไม่เคยไม่หลุดด่างด้วยนะคะกระถางนี้นะกระถางที่1จ้ะ ค่ะต่อมาณเมืองนนท์นี่นะคะกระถางที่2ก่อนนะคะกระถางที่2ก่อนนะคะ นี่นะคะกระถางที่2 500 บาทเหมือนกันนะคะส่งฟรีนะคะ FC ส่งฟรีค่ะ ค่ะต้นนี้กันณเมืองนนท์นะคะนี่ต้นนี้ เดี๋ยวก่อนนะคะเอาพูด500ก่อนเนาะ ค่ะ500 บาทเอาต้นนี้ก่อนนะคะ500 บาทอยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วนะคะนี่นะคะ ด่างประมาณนี้นะคะ500 บาทด่างสวยๆเลยนะคะณเมืองนนท์จ้ะ500 บาทนะคะ แล้วต่อมาด่างแบบนี้ขออยู่ที่400 บาทนะคะอยู่ในกระถาง5 นิ้วหมดแล้วนะนี่นะคะ400 บาทจ้ะ ค่ะ ต้นนี้ก็400 บาทนะคะณเมืองนนท์นะคะด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ400 บาท400 บาทมีอยู่3กระถางนะคะนี่นะคะด่างสวยๆนะคะณเมืองนนท์จ้ะ นี่นะคะณเมืองนนท์นะคะ ต่อมาต้นนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ นี่นะ ด่างสวยนะคะเปิดด่างมาสวยเลยนะคะ มณีล้อมเพชร นี่นะคะแบบนี้ ป้าแมวขายให้500 บาทนะคะ500 บาทจ้ะ ค่ะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่นะคะเปิดด่างมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ500 บาทค่ะมี2กระถางนะคะมณีล้อมเพชรนะคะณเมืองนนท์เนี่ยเราเวลาเขาด่างมาสวยนี่เอาขายในนามที่ว่าไม่ลุ้นด่างนะคะ FC ลุ้นด่างนะคะณเมืองนนท์นะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6 นิ้วได้หมดเลยนะคะณเมืองนนท์นะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะ ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะ เอาไม้ด่างก่อนเนาะ นี่ด่างสวยๆเลยนะคะ FC ต้นนี้นะ มณีวาสนานะคะ FC มณีวาสนานี่อันนี้อยู่ในกระถางอันนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ6 นิ้วนะคะต้นนี้นะสวยมากนะคะป้าแมวคิด500 บาทนะคะมณีวาสนานะคะ มีอยู่3กระถางนะคะมณีวาสนาค่ะกระถางละ500 บาทนะคะส่งฟรีนะ ค่ะต่อมาองค์หญิงทอฝันนะคะ ด่างป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้าแมวขายให้อยู่ราคาอยู่ที่150 บาทนะคะมี2กระถางจากองค์หญิงทอฝันนะคะ150 บาทนะคะเดี๋ยวป้าแมวพามาดูบอลป้ายบอลด่างก่อนนะ ค่ะอสงไขยค่ะอสงไขยต้นนี้ ป้าแมวขออยู่ที่200นะคะหน้านี้สวยมากนะคะหน้าชมพูนะคะหน้านี้นะสวยมากค่ะอสงไขย200 บาทนะคะต้นนี้นะ ค่ะแล้วมาต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะอสงไขยนี่นะคะอันนี้ป้าแมวก็ให้200นะคะสู้คู่กับรวยล้นฟ้านะคะนี่นะคะอสงไขยนะคะ คู่กับรวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะ200เหมือนกันนะคะ ค่ะมาด้านนี้พรหมพิมาน พรหมพิมานป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะป้าแมวนี้ป้าแมวขอ100 บาทนะคะต้นนี้นะขอ100 บาทจ้ะ นะคะพรหมพิมานป้ายสวยๆเลยนะคะมีมาให้2กระถางนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะพรหมพิมานนะนี่นะคะ ส่งฟรีนะคะนี่นะคะพรหมพิมานค่ะ100 บาทจ้ะ แล้วต่อมาด้านนี้นะคะ ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญมีมาให้อยู่1กระถางนะคะ ทรัพย์เจริญเป็นบอนใบกลมสวยนะคะขอ150 บาทจ้ะทรัพย์เจริญนะจ๊ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้มี2ต้นนะคะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาวมี2ต้นจ้ะนะคะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวมี2ต้นป้าแมวให้ไป100 บาทนะคะมี2ต้นนะคะ100 บาทจ้ะ ส่วนต้นนี้รวยล้นฟ้ากระดูกขาวเหมือนกันนะคะนี่นะ ต้นนี้ขอ80 บาทนะคะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะต้นนี้ขอ80 บาทจ้า ต่อมาเป็นทิพวารีค่ะทิพวารี หรือดารานพรัตน์ที่ไม่ป้ายนะคะนี่นะคะสวยมากนะคะ FC นี่นะคะ มีในกระถางมี2ต้นนะคะแต่กระถางนี้ ใหญ่กว่าเขานะคะโตกว่าเขาเนาะนี่นะคะ ป้าแมวขายให้150 บาทนะคะทิพวารีนะคะสวยมากนะคะเป็นดารานพรัตน์ที่ไม่ป้ายนะคะ แต่เอาไปลุ้นป้ายเขาอาจจะป้ายก็ได้นะคะ ตอนโตนะป้าแมวก็ไม่รู้นะคะอันนี้เอาไปลุ้นป้ายในอันนี้ในกระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันนะคะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นเหมือนกันนะคะ ป้าแมวขายให้100 บาทนะจ๊ะทิพวารีนะ100 บาทนะคะทิพวารีเอาไปลุ้นป้ายกันนะคะมี2ต้นนะคะทิพวารีจ้ะ ต่อมาเป็นเมืองใหม่นะคะ เมืองใหม่ป้าแมวขายให้70 บาทจ้ะมีมา2กระถางนะคะวันนี้เมืองใหม่นะคะขายให้70 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะด้านนี้นพเก้าของป้าแมววันนี้ไซส์ใหญ่และไซส์สวยป้ายทุก กระถางเลยนะคะป้ายทุกใบเลยนี่นะคะ ป้ายเหลือง ป้ายขาวมาอย่างนี้สวยๆน่ารักแบบนี้นะคะนี่นะคะออกชมพูมาก็มีนะคะ FC ป้ายทุกกระถางนะคะ มีประมาณอยู่ที่7กระถางนะคะ นพเก้านะคะนพเก้ามีอยู่ที่7กระถางนะคะป้าแมวให้กระถางละ100 บาทนะจ๊ะ FC ส่งฟรีนะคะป้าแมวส่งฟรีให้นะคะนี่นะคะ ค่ะอ้าวบอนกาบยังไม่หมด <laughs> ป้าแมวขออภัยนะคะเอาไว้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอันนี้บอนกาบอันนี้สวยจังเลยนี่นะคะ FC ดูสิคะเส้นลายใบเขาออกเป็น สีโทนแดงใบออกเป็นน้ำตาลนะคะเงามันนะคะนี่นะ100 บาทนะจ๊ะ FC 100 บาทนะคะค่ะ แล้วก็มาบอนกาบเทพสายลุงนะคะนี่กาบ ก็มีออกด่างมาประมาณแบบนี้นะคะด่างเหลืองนะนี่นะคะ FC นี่นะคะด่างเหลืองแบบนี้นะคะ เทพสายลุงค่ะป้าแมวก็ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะเทพสายลุงนะคะ จ้ะ ค่ะมาด้านนี้ มีชายชนเนี่ยด่างแบบเนี้ยติดแดงมาประมาณแบบนี้นะคะ นี่นะอันนี้เอา50 บาทมี2กระถางนะคะคิดกระถางละ50 บาทจ้ะโอ้โหมนต์สวรรค์ของป้าแมวหน้าแบบนี้เลย FC มีจำนวนนะคะมนต์สวรรค์เนี่ยนะวันเนี้ย ป้าแมวขายให้ ราคา50 บาทนะคะไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะมนต์สวรรค์50 บาทนะจ๊ะ นี่นะคะ50 บาทค่ะมนต์สวรรค์นะคะ ค่ะเดี๋ยวไล่มาด้านนี้เลยค่ะ ชายชนนี่นะคะชายชน อันนี้ป้าแมวขออยู่ที่150 บาทนะคะหลอดใหม่มาแดงแบบนี้นะคะ มีอยู่2กระถางนะคะ150 บาทจ้ะแบบนี้นะคะ โอ้ยอันนี้จำชื่อไม่ได้เลยมันเดี๋ยว FC ซื้อไปแล้วก็ถามชื่อป้าแมวนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะเขียนชื่อลืมชื่อนะคะต้นนี้นะมันมีชื่อ ขายให้กระถางละ100 บาทจ้ะนี่นะคะสวยมี2กระถางนะคะมี2กระถาง ค่ะต่อมาด้านนี้ เป็นดอนเจดีนะคะดอนเจดีเขาจะกัดออกเป็นชมพูสวยมากนะคะดอนเจดีนะ นี่นะคะมีให้3กระถางนะคะดอนเจดีกระถางละ70 บาทค่ะดอนเจดีจะสวยมากนะคะเอกราชก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเอกราชจะกัดสีขาวดอนเจดีจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะป้าแมวก็มี อันนี้เป็นลูกของนางรากสดเทวีนะคะ FC นี่นะคะ เป็นลูกของนางรากสดเทวีนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบอนใบไผ่อีกต้นหนึ่งนะคะ มันจะได้ไป2ต้นเนาะป้าแมวขายให้ราคา70 บาทนะคะ เป็นลูกนะคะ70 บาทนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นคือเขาผสมกันนะคะเนี่ยนะคะ นางรากสดนะคะนี่ ในกระถางมี2ต้นหมดนะขายให้70 บาทค่ะ FC ดูใบเขียวที่เขากัดออกมาแล้วนะต้องไปลุ้นนะคะ ว่าเขาจะกัดออกมาแบบไหนนะคะเขาเป็นใบหอกนะคะ เนี่ยนะเป็นบอนใบหอกนะคะ70 บาทจ้ะ ต้นนี้เป็นใบไผ่ ใบไผ่นะคะ ใบไผ่เนี่ยสีเขียวเนี่ยเขากัดนานนะคะ แต่ว่าเขากัดสีสวยนะคะ นี่นะคะ ได้ไป2ต้นเหมือนกันนะจ๊ะ70 บาทจ้ะ ส่วนต้นนี้นี่เป็นลูกไม้ชายชนนะคะต้นนี้นะ เป็นลูกไม้ชายชนในกระถางนี่กำลังแตกลูกออกมาอีกนะคะ ต้นนี้ก็ได้ไป ฟอร์มกอเหมือนกันค่ะได้ไป3ต้นนะคะ70 บาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ นี่ก็มีบอนใบไผ่แดงติดไปด้วยนะคะ FC แล้วมีบอนใบไผ่เขียวนะคะนี่นะ มี3ต้นจ้ะ70 บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนมาต้นนี้ค่ะต้นนี้นี่นะคะ เป็นเจ้าสาวนะคะเป็นเจ้าสาวนะแผงมานะคะต้นนี้แผงนะนี่นะคะใต้ล่างก็มีลูกติดมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้70 บาทเหมือนกันนะคะ มีอยู่ต้นเดียวนะต้นนี้นะมีต้นเดียวนะคะ FC มีต้นเดียวนะ ค่ะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ นี่นะคะเจ้าสาวแล้วก็มีมรกตอยู่ต้นหนึ่งนะคะสีก็เป็นมรกตนะคะนี่นะ ให้70 บาทเหมือนกันนะคะ FC นะคะตอนนี้ป้าแมวก็มีบอนมาแบ่งปัน FC เท่านี้นะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆนะคะ FC ทักทายป้าแมวมาบ้างนะคะบ้านใครร้อนบ้างตอนนี้ป้าแมวร้อนมากเลยนะร้อนโอ้โหอากาศมันร้อนจริงๆค่ะค่ะ ค่ะ FC ช่วยโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้าแมวในวันนี้นะคะสวัสดีจ้า